อ้ายทำไมทุกคนเห็นไหม everybody cheer up อ่ะ live invite ไผ่หรือโอเคโอเคแพ้เสียงในหัวแพ้เสียงทุกคนโอเค
อะไรล่ะคน
โอ้ยทุกคน
เขาเปิดไลฟ์ป่ะนี่คือไลฟ์ครั้งแรกของเรา
หน้าแดงแล้ว
แหมทำมาเป็นพูดหน้าแดงแหม
โอ้ย
แล้วทำไมใส่อันนั้นบนหัวล่ะ
ไม่ หน้าเราไม่ได้แดงทุกคนแต่ไฟห้องพี่เขาแดง
อ๋อ
The light in that room makes my face red you know.
เอออุ้ยไลฟ์อยู่พอดีเหรอไม่รู้อ่ะแบบ
ใช่หนูหนูขึ้นประมาณขึ้นประมาณไม่รู้ว่าอาจจะสี่สิบกว่านาทีแล้ว
พอขึ้นไลฟ์ โอ้จริงปะเนี่ยพี่เพิ่งขึ้นแป๊บเดียวเอง
อืม เป็นไงคะอยู่นู่น
โอ้ยเหงามากเลยค่ะ
กลับไทยค่ะ
ที่นี่เหงามากเลยค่ะอากาศหน้าหนาวหน้าหนาวมันเหงาเนาะเพิ่งรู้
เหงาเอาจริงอากาศที่ไทยก็อากาศที่ไทยก็เหงามากทำเป็นซึมเศร้าเลยค่ะเอ๊ะหรือที่ไทยมันเหงาเพราะไม่มีพี่ไผ่หรือเปล่า
ใช่ไหมทุกคน ก็คืออากาศของเราสองคน หอ
โอ้ย
เดี๋ยวกลับไทยเดี๋ยวกลับไทยเดี๋ยวกลับไทย
everyone I can't handle this situation ล่ะ
<laughs> Hello everyone. My name is Pailiu and her name is เฮอหลิง Wow, our name very similar นะ
มา เฮลิง Oh, thank you for the gift, Sarah. I love you. You sent me a lot of things อ่ะ
Wow.
โอ้ยทุกคนคือแบบพิมพ์มาเยอะมากพี่อ่านทุกคนแบบหมดป่ะหนูอ่านไม่หมดเลย
อืม ไม่หมดไม่หมดมันไม่ทันแต่พยายามอ่านมากที่สุด
อืม
Two beautiful girls นะโอ้เชียเชียจะบ้า
ฮัลโหล
<laughs> อะไรอ่ะทุกคนหนูก็แค่คุยกับน้องคุยกับน้องสาวใช่ไหมหลิงคุยกับ
เออ โอ้ยทุกคนน้องสาวฮัลโหลพี่ลิง the first time
เออ จริงๆแล้วจริงๆจริงๆเราก็คุยกันบ่อยเนาะแต่ทำไมครั้งนี้เราดูแบบเขินๆเนาะ
ใช่เอาจริงๆปกติเราคุยกันบ่อยนะแต่พอมาคุยอย่างนี้แล้วมันแบบอะไรอ่ะ
อุ๊ยอันบนหัวน่ารักมากเลยอะ
Guys normally normally in my normal life with พี่ไผ่หลิว I we are talking together แบบ often มาก But when coming to life
เราก็ มีตานะเราก็มีตา
with each other, why why I can feel this? อุ๊ย ชอบกบเหรอ
มีเป็นกบอะเห็นมันเป็นตาพอดีเหมือนกัน
คือวันนี้หนูหนูไม่ได้แต่งหน้าหนูเลยต้องใช้ฟิลเตอร์
แล้วกบทำให้เราดูแย่
น่ารักอยากได้อันนั้นอะ
จริงเหรอนี่มีหลายอันแฟน
Everyone
คลับ
please buy that or or steal that from พี่ไผ่หลิว I want that too อุ๊ยอุ๊ยมันแปลกมากอ่ะ มันเป็นผมหมออันเมื่อกี้
มันประหลาด เออมันน่ารักมาก
เก๋ อุ้ยเก๋
อุ้ยน้องมีกิฟต์
ชอบ
ชอบ ชอบอันนี้
ชอบวันนั้น
ชอบที่คาดผม <laughs> เอาอันนี้ น้องกบบนหัว
อุ้ยไม่ไหวแล้วทุกคนหนูอยากจะลงแล้ว
อ๋อจะไปแล้วเหรอ
ไม่ไหวแล้ว
ทำไมไปไวจัง อยู่ต่ออีกสักสามชั่วโมง อยู่ต่อเลยได้ไหมเคยฟังไหม
ว่า ปกติพี่ไลฟ์นานปะ
ก็แล้วแต่แล้วแต่รอบบางรอบก็ครึ่งชั่วโมงก็มีห้านาทีก็มีแล้วก็ชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงมีหมดเลยไลฟ์จนหลับก็มีแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยอย่างนั้นแหละ
อืม โอ้ ย อืม อุ้ย thank you Sarah.
So cute, so cute you got
Did you know Did you know who she is? Sarah, did you know who she is? หนูทำถูกข้างไหมเนี่ย
อะไรนะ
Mac you're brushing ฮ่าฮ่าฮ่าคือถ้าหนูชี้ไปทางเนี่ยถึงพี่ปะ
ใช่อันนี้หมายถึงว่าถ้าเกิดเป็นฝั่งพี่จะเห็นเป็นอย่างนั้นก็เหมือนพี่ทำอย่างเงี้ยก็คือฝั่งหลิงจะเห็นเป็นถูกต้อง
อ่าโอเค
ก็คือถ้าเกิดเป็นของแอคเราเราจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ
หลิงอี อ่ะ
พี่หลิงสวยมากอ่ะมันแน่นอนอยู่ละอันนั้น
วายเวอร์
มันแน่นอนอยู่ละ แล้วทำอะไรอ่ะช่วงนี้ทำอะไร
ช่วงนี้เหรอคะเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะพาแม่ไปเที่ยวต่างจังหวัด
โอ้ ซาร่าคำนะ <laughs> your your ซาร่าคำนะ
อุ๊ยจริงเหรออุ๊ยซาร่า thank you for coming to visit her room. Visit her room.
อ๋อ thank you นะ very kind of you นะ
Yeah, Sarah is very kind. You give me and you give พี่ไผ่ จะพูดจะพูด
ก็คือ
give me and my love มันก็ไม่ได้ <laughs> โคตรแย่
อาจจะยัง หรือได้แล้วไม่รู้
เมื่อกี้จะพูดแล้วก็แบบเอ้ย
ยังไม่ อี พี แปดนะคะทุกคน
เสียงในหัวดังเกิน
วิไม่ ยังไม่ได้อัพไม่ได้คุยช่วงนี้ไม่ได้คุยกับหลิงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จไลฟ์ไปคุยด้วยนะ เออเดี๋ยวเสร็จไลฟ์ไปคุยด้วยทุกคนไม่ต้องถามนะว่าคุยอะไรมันเรื่องส่วนตัวของพวกเราสองคน
เฮ้ย ได้แต่มี แต่มีคนคุยกับหนูทุกวันผมบอกเลย
ใครอะ
คนที่พี่ก็รู้ว่าใครอะ
รู้นะว่า รู้นะว่าเป็นใคร
ทักมาทุกชั่วโมง
ต่อให้ไม่ตอบก็ เห็นไหมล่ะ
ไม่ตอบก็โผล่อีกแพลตฟอร์มหนึ่ง
เอ
Thank you Sarah Thank you หลิง
อ
why are you so shy now?
อ๋ อ
I don't know why.
Have someone ask really miss you guys. I miss you too.
พี่ไผ่หรือหนูอยากเป็นแฟนมาเฟีย
มีคนขอมา แฟนคลับขอมา
ได้ไหม
<laughs>
อยากเป็นแฟนพี่มาเฟีย
เป็นไง เปิด อ้า
I want to be mafia girlfriend.
ว ทำไมล่ะแล้วทำไม อี พี มาเฟียไม่เลือกเราล่ะทำไม อี พี มาเฟียไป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 รู้ใจคนอื่นดีกว่ารู้ใจไพลิว
ว้ายไม่น่าพูดเลยเราโดนแล้วทุกคนตายแล้ว
ทำไมล่ะ โอ้ nice
ว้าย
โอเค
หนีดีกว่า Did you have in dinner yet?
หนีดีกว่า ไปละ
Wow. You sent for me or พี่ไผ่หลิว
อะไรนะ
Thank you, Sarah. I don't know if you Oh, you sent for me.
ว่า
I love you, Sarah.
ถ้าเกิดเขาถ้าเกิดเขาส่งให้หลิงมันจะขึ้นหน้าหลิงอะ
อ๋อ มือใหม่หัดไลฟ์ค่ะทุกคนต้องเรียนรู้ก่อน
มีคนถามห่างกันกี่ปีไม่ได้ห่างกันค่ะ โอ้ยพี่เต้า
ไม่ได้ห่างกันมากค่ะทุกคน
เจอกันนานมากเอ๊ะแอบชิปอะไรแถวนี้หรือเปล่าเนี่ย
อ่ะ
ปกติก็มาดูไลฟ์แต่ไม่ให้ปากหวานวันนี้แอบชิปอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เออพี่ไผ่เดี๋ยวดู เอ็ม วี ยัง เอ็ม วี เพลงอ่ะ
ยังเลยอ่ะ หรอ
หนูเปิดแล้วหนู
เดี๋ยวนะ iPad พี่อยู่
หนูซีให้แล้วหนึ่ง
ร้องไห้
เออหนูนั่งให้เลย
อะไรนะ จริงป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูแบบ
ใช่ พี่ต้องดูคนเดียว
ทำไม ดีมีเอ็มวีออกมา
มันเพิ่งออกมาสองชั่วโมงอ่ะ
teaser
When is the next episode of Love Moment?
จริงเห รอ
I think this Saturday in WeTV and uh in YouTube at one p m ร้องไห้แล้วเถอะไม่ใช่กำลังร้องไห้
เพลง
อย่าเผา
โอเค I'm gonna listen this music.
หลิงแอสมาเฟียบอกทุกคน Thank you for the gift.
ว่ะ <gasps> Thank you.
Gift for her.
ที่สุดแค่แรกเจอ
นั่งดูไปเลยค่ะ หนูดูมาแล้ว
โอ้โห
แววตาของเธอเปลี่ยนโลกทั้งใบ
อือหือ
ฉันไม่ต้องการมองหน้าใคร นอกจากใบหน้าเธอ บทที่เราได้ใกล้ชิดกัน อยากหยุดช่วงเวลาทั้งหมด ให้มีแค่เธอกับฉันข้างกันตรงนี้ได้ไหม
เฮ้ยมีซับอิงให้ด้วยนะ
กอดของเธอมันทำให้ฉันได้เจอเรื่องราวที่ประทับใจ ถ้าหากบอกไปแล้วเธอจะคิด
อื
กันบ้างไหม
ม
หรือเก็บ ให้มันเป็นเพียงแค่ฝัน There's still love
ไปเดทด้วยนะ
just me and you together.
โอ้ยจะสวยมากทั้งสองเลยอะ มันเหมือนเป็น feel memory เนาะ memory ในรายการอะไรเงี้ยแต่ว่าเขามาปล่อยตอนนี้แล้ว
เข้าปะ เข้าปะ
อี พี เจ็ด อี พี แปดอะไรล่ะ
จะบอกรักกัน
แบบ
ใช่ไหมอืม
เขาก็ยังไม่เอามาใส่ปะ
ตามเรื่องราวแต่ฉันรักเธอคือเรื่องจริง จะปล่อยไปตามหัวใจที่โลกลับตาจินตนาการหากว่ารักไม่ใช่เรื่องแต่ง ให้มีแค่เธอกับฉันรักกันอย่างนี้ ได้ไหม กอดของเธอมันทำให้ฉันได้เจอ
โอ้โห
เรื่องราวที่ประทับใจ
ให้เป็น the best scene เลย เมื่อกี้
ถ้าหากบอกไปแล้วเธอจะคิดเหมือนกันบ้างไหม หรือเก็บ ให้มันเป็นเพียงแค่ฝัน There's still love for us, just me and you.
ลูกเพี้ยนไปแล้วเพี้ยนเลย I I'm not sure มาที
จูบของเธอมันทำให้ฉันได้เจอเรื่องราวที่ประทับใจ ถ้าหากบอกไปแล้วเธอจะคิดเหมือนกันบ้างไหม
ไม่แล้วทำไมเขาซีนนี้มาลงอ่ะ
ถ้าหากบอกไปแล้วเธอจะคิดเหมือนกันบ้างไหม
ดูนะ หมดเลยความโรแมนติก
หรือเก็บ ให้
งงมาก
ความโรแมนติกคือไม่เหลือแล้ว
There's still love for us, just me and you.
Any spoiler? No, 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 no. You have to watch it by yourself.
จ Just me and you.
You see can see me in her face she is happy now.
โห
<laughs> เศร้าปะ
จบดีนะเนี่ย จบเลย
เพลงรักที่เศร้ามาก
ไม่เศร้านะทำไมมันเศร้าวะ
จริงเหรอหนูร้องไห้เพราะหนูรู้สึกว่าแบบคือมัน
ทำไมมันเศร้า
sensitive อะมันก็คิดถึงนะบ้านหลังนั้นนะมันก็มีเรื่องดีเรื่องเรื่องที่ตื่นเต้นหลายอย่างอยู่
อ๋อเออ เออมันก็มีหลายเรื่องราวเกิดขึ้นในบ้าน
อืม
Oh my god
หนูหนูก็ยิ้มเยอะนะ
หนูยอดวิวพี่
My daughter is so happy.
เต้นกับอีลิ อะไรนะ
เขาบอก my my daughter is so happy so worship is not เออ
อ๋อ
singing tonight. Hello Eliza Eliza หรือเปล่าหนูกลัวอ่านชื่อทุกคนผิดอ่ะปีเตอร์ริมสวัสดีนะคะไม่ได้เจอนานมาก
สวัสดีค่ะใครไม่รู้
Do you miss Pailiu?
Hi เราสวัสดีค่ะ Hi
Yeah, come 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 back in Bangkok, then we can have something to eat together.
Bill อะไรนะใคร
<laughs> บอกบอกบอกพี่อะมาเร็วๆจะได้มีอะไรกินด้วยกัน
อ๋อบอกอ๋อบอกพี่เหรออ๋อเอออุ้ยไว้เดี๋ยวรอกลับไปหุ้ยเดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับเดือนนี้มีกลับอยู่แต่ว่าไม่ใช่เร็วๆนี้
หรอ หนูเห็นพี่จะไปคอนมาเลยหรอ
เดือนนี้มีกลับอยู่ ใช่แต่แต่ไม่อ๋อใช่สนใจมาเปล่าเดี๋ยวหาบัตรให้เลย
อืม บัตรฟร
อาจจะไม่ว่างน้องอาจจะไม่ว่าง
ี ค่าตั๋วกี่บาทไปสู้
อุ้ยมาเลเซียไม่แพงปะห่างกับเราบ้านเราชั่วโมงเดียวเอง
ไม่เคยไปอ่ะหนูหนูหนูกลัวหนูไม่เคยแบบไม่เคยเที่ยวแบบหนูเป็นคนที่ประมาทถ้าเกิดว่าไม่เคยไปที่ไหนก่อนต้องมีไกด์ถ้ามีไกด์ปุ๊บไปเองได้เลย
เอา อ๋อไม่เคยเอาก็ไกลก็อยู่นี่ไงแต่ไม่เคยเที่ยวเหมือนกันนะไปแค่ทำงาน
เฮ้ยใช่ป่ะไม่ต้อง ไม่ต้องไปซ้อมหรอ
เอออ๋อเออต้องไปสองอ่ะโอ๊ยเศร้าละไม่ว่างละถ้างั้นนะ
ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวหนูโดนเดี๋ยวหนูปล่อยโดนปล่อยคนเดียว
ต้องทำงาน
Inter fans didn't understand but we are happy to seeing
ลอยแพลอยแพ กินจ๋า
คือหรือ happy tonight. สวัสดีค่ะทุกคนไก ด์เท่ากับคนข้างๆไกด์กี่โมงพูดไปเรื่อยเขาต้องซ้อมเจ้าโนเขาต้องซ้อมเขาพูดไปเรื่อย
Welcome to my family พูดไปเรื่อยพูดไปงานแหละโถ เอ็นดูแต่ละคน Why you guys happy so much? I don't know.
อืม
Are you happy?
คิริน where are you?
อุ๊ยเพิ่งไปซื้อเพิ่งไปตามกล้องมาใหม่ไว้เดี๋ยวกลับไปไทยแล้วเดี๋ยวไปถ่ายกันนะ
ไหน เจ้าหลิงยิ้มกว้างเชียว
เดี๋ยวให้ดูข้างหลังบ้าน
หนูหนูไม่อยาก
ฮะ
ไม่อยากแบบแบบเอาไลฟ์มาประจันหน้ากับ beauty queen นะ You see that frame is
โอ้โหตัว เองก็สวย
that frame is beauty queen. I look at her face and I look at me so funny you know.
She very beautiful นะ In real life she so much beautiful more than the picture or the video that you see from like social media คือแต่หลิงอ่ะเป็นคนที่ตัวจริงไก่ไก่หยาบทำไมปกติคนเขาไม่ใช้คำว่ากายหยาบกันหรอ
กายหยับมันน่ากลัวไปพี่
จริงเหรอกายหยาบแล้วมันต้องแทนคำว่าอะไรภาพลักษณ์ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ภาพลักษณ์รูปร่างภายนอกอ๋อภายนอก
เออ ภายนอก ภายนอก
อ๋ออ๋อกายหยาบมันเอามา
มาจากยุคไหนคะกายหยาบงงว่าหนูนั่งแบบหึกายหยาบ
มาจากยุคอโยธยาค่ะ
อุ๊ยพลอยปะเนี่ยเอ้ยเอ้ย
เอ้า ยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะแค่บอกมาจากยุคอโยธยาโหตัวเองพูดนี่รู้เลยนะหลิงพูดอะคนรู้
พี่แดกคูขอบคุณค่ะอุ้ยหนูเคย spoil
หลิงอะไร
ไม่อยากไม่อยากพูดแล้วทุกคนบ๊ายบาย
จับอะไรมาเบียร์เลย
ที่ดูดรูป
ตลกเราไม่ได้เขินกันค่ะนี่คือปกติที่เราคุยกัน
Thank you Sarah you you send a gift you send many gift for me อ่ะ Actually you can stop นะ because it will ma- waste your money นะ What do you like about each other the most?
อินนา
โอ้ยไม่น่าอ่านเลยพี่แดกคูขอบคุณค่ะ
Columbia Hey Oh panda I have a lot of panda
So
Beautiful หลิง
hello international fans.
ไม่ได้เขินค่ะ
So my name is Her Ling and and this is พี่ไผ่หลิวนะคะ So you guys can go to visit her room now or when I'm when I'm already finished the live you can go <laughs> and